สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับวันนี้อยู่กับรายการ Xxenon ครับโอ้โหน่าปวดหัวจริงๆเลยนะครับวันนี้ บ้านเมืองนี่ร้อนเผาเลยนะครับวันนี้ก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับกับรายการ Xxenon นะทุยจะสวัสดีท่านทำไมเนี่ยโอเคนะครับบ้านเมืองตอนนี้นะครับเมืองไทยนะครับ ดูสิครับ โอ้ ปวดหัว นะครับร้อนนะครับมันร้อนน่าปวดหัวนะครับ ก็ต้องอยู่กับเกม อะไรดีวะ GTA นะครับ Grand Theft Auto V นะครับ โอเคนะครับ นี่รายการ Xxenon ก็ได้มา อยู่ในเกม Grand Theft Auto V นะครับซึ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ โอ้โหได้เล่น Grand Theft Auto V ในทุยใช่ที่ไหน นะครับอันนี้ไม่ใช่ Grand Theft Auto วง Auto V ที่อะไรนะครับอันนี้ Prototype ครับ ภาค2ครับ ภาคแรกโดนเด้งมานะครับนะ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันดีวันนี้เราจะมาเดินเล่นกันใน Prototype นะ นี่ซึ่งเอาไปนี้กัน นะครับนี่อันนั้นก็เป็น red zone นะเป็น red zone ก็คือเป็นโซนที่แม่งมีแต่ผีไอ้สัตว์ เป็นที่อะไรฮะ โอเคนะนั่นก็เป็นรถตำรวจนะครับ ไม่ใช่รถตำรวจดิรถทหาร นะเราก็จะเข้าฆ่าแม่งนะครับ โอเคนะ เราเนี่ยนะครับ คือไอโลนซ่าครับ แหมโคตรเท่เลยครับ เฮ้ย วันนี้มีอะไรถามครับมาเดินเล่นหน่อยครับ เอาสวัสดี พวกซอมบี้ทั้งหลาย ทำอะไรกันนะ ไปโอ๊ยตบหัว แม่งเอ้ย นะครับอันนี้ก็คือระเบิดจุลภาคนะครับกูจะเรียกอย่างนั้นนะครับกูก็ไม่รู้มันเรียกอะไรนะครับมันเรียกว่าไบโอบอม แต่กูจะเรียกระเบิดจุลภาคนะครับกูก็ไม่รู้ว่าทำไมกูถึงเรียกระเบิดจุลภาคนะครับนี่ก็คือเดี๋ยวขอบอกท่าก่อนนะอันนี้ก็ เป็นท่า อะไรมังกี้ดีลูฟี่นะครับวันพีซวันทุยวันพีซนะครับ นี่ครับหมัดปืนยางยืดครับ สามารถยืดได้ไกลนี่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ มิดทาวนะตอนนี้อยู่ที่มิดทาวนะครับ แล้วก็แบบไอสัตว์อะไรเนี่ย โอ้โหมีแต่ซอมบี้ เอ้ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็น โอ้โหเด้งไปไกลยังวะน้อง นะ แล้วมันก็จะเป็นระเบิดจุลภาคนะอย่างที่เห็นนะซึ่งแม่งก็มีแต่ซอมบี้ไอ้กูแม่งกูเบื่อซอมบี้เว้ย เข้าใจปะก็เบื่อซอมบี้นะดังนั้นนะจุดหมายของเรานั้นเราจะไป green zone นะใช่ป่าวะ มันมี yellow อะไรมันมีอะไรบ้างมันมี green zone yellow zone แล้วก็ red zone นะตอนนี้เราอยู่ใน red zone นะซึ่ง เราก็ต้องไปเปิด map ดูนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับเป็น yellow zone นะครับ ตอนนั้นเราจะไป green zone กันนะครับเป็นโซนที่แม่งมีแต่ผู้คน นะครับไม่มีซอมบี้นะครับส่วน yellow zone นี่ก็จะเป็น โซนที่แม่งมีคนด้วยซอมบี้ด้วยนะปะปายแต่ red zone นี่แม่งโคตรอันตรายเลยดังนั้นเราจะไปตรงนี้กันนะครับโอเคนะ โอเค เฮ้ยนั่นมันเฮลิคอปเตอร์ไอ้สัส ก่อนที่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่จะเปลี่ยนโซนได้ก็ต้องแปลงเป็นไอ้ทหารราบหน่วยที่11กองพันที่14ก่อนนะโอเคนะช่างแม่งนะเราก็ไปกันเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่มีเวลาอัพคลิปนะเนื่องจากแม่งขี้เกียจอัดนะไม่รู้เลย ไม่ได้ขี้เกียจอัดหรอกนะ ขี้เกียจลงนะครับแม่ง5นาที5นาทีนี้ กูลงชั่วโมงนึง ลองคิดดู30นาทีนี้กูลงไป9ชั่วโมง นะตอนนั้นนั่นเองนะฮะ เนี่ยครับเราก็เข้าไปได้ครับ แล้วก็แบบ จะว่าไงน้องเนี่ยเดินเข้าไปเท่ๆหน่อยทุยเสียเวลานะ แล้วก็วิ่งเข้าไปเลยนะ นี่ครับเราก็กด E ครับ กด E นะ แล้วก็เลือกจุดที่จะวาร์ปไปนะครับเราก็วาร์ปไปตรงนี้ วาร์ปดิสัตว์ ไป เลยไป green zone กันนะไปเกรียนพวกมนุษย์มนาที่มันเป็นปกติชนกันนะ โอเค แล้ววันนี้ก็อยู่กับ อ้าวนาย โอ้เดี๋ยวก่อน เฮ้ยอะไร ใครชนใครใจเย็นๆไม่รู้ ปืนนี่แม่งกระจอกไม่เอา นี่ครับแล้วนี่ก็จะเป็น green zone นะครับ เป็น green zone ที่ แล้วแม่ง green zone มีรถพังด้วยวะ ไป เกะกะนะครับ นี่ก็เป็น green zone นะซึ่ง เนี่ยครับมีแต่คนทั้งนั้นนะ เอามึงจะใส่ผ้ากัน เขาเรียกว่าอะไรวะผ้ากันเปื้อนอ่ะทุยใช้ที่ไหนเขาเรียกว่าหน้ากากอนามัยนะ แม่งเลยเอาลุกกันหมดเลยไอ้สัตว์ ใจเย็นใจเย็น หวัดดีน้องน้องจะหลีกพี่ทำไม น้องใจเย็นน้อง น้อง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 มองหน้าพี่หาเรื่องเหรอฮะ ฮะฮะ อ้าวเฮ้ย จะตบกูจะตบกูขอโทษครับพี่โทษครับโทษครับโทษครับ แม่งสงสัยกูเลยไอ้เหี้ย นะฮะ แล้วก็ โอ้ตอนนี้เป็น มืดอยู่นะน่าสงสารจริงๆเนี่ยเราก็จะมาเป็น The Flash กันนะ The Flash นะ เนี่ย Prototype ครับมันแดกอะไรเข้าไปไม่รู้นะน่าจะเป็นสปาเกตตี้นะ ผมขอเดาว่าน่าจะแดกสปาเกตตี้เข้าไปนะครับทำให้มีพลังแบบนี้นะ อะไรเนี่ยโฟตอนอาร์นะฮะ เป็นชื่อเมืองนะ เนี่ยครับ The Flash The Flash วิ่งบนทางด่วนที่แม่งมีรถเลยสัตว์แม่งมีแต่รถพังนะ โอ้ พระเจ้าโจ๊ก คลิปนี้ก็ไม่มีจุดหมายนะครับใครที่เข้ามาดูก็ไม่มีจุดหมายนะครับมาเดินเล่นนะมาดูกูเล่นนะครับง่ายๆนะอ่ะอ้าว ใจเย็นๆน้องชาย นะ โอ้โหแม่งกำลังจะหยิบรถเลย ทำไมตำรวจมันเยอะจังวะไม่ใช่ตำรวจดิทหาร เอาลุกกันหมดเลยใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ไอสัตว์เขาเรียกว่า ท่าแมงป่องอสรพิษนะ บึ้มนะครับ เอาใจเย็นๆแล้วกูจะยกขึ้นมาทำไมเนี่ยช่วยทำความสะอาดอ่ะ นี่ แมงป่องอสรพิษ นะครับแซนคิงนะครับ จิ้มแล้วระเบิดออกนะ แซนคิงในดอทตูมแบลบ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 ไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายได้ไงวะฮะ กูพามึงทัวร์ไอ้ อ่ะมึงจะได้มีเพื่อนนะกูฆ่าเพื่อนมึงไปทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาไป โอ้โห อะไรมึงจะหยุดรถทำไมวะ ฮะ มึงแค่เจอคนคนเดียวเนี่ยมึงหยุดรถแล้ว เราก็จะมาทำอะไรดีเราจะมาภารกิจวันนี้นะ เนื้อเรื่องภาค2มันก็โคตรสั้นเลยนะกูเล่นแม่งวันเดียวจบนะ ภาคหนึ่งนี่ เล่นเป็นเดือนแม่งเล่นแบบไม่ได้หมายถึงไม่ได้เล่นตลอดนะเล่นแบบหยุดๆพักๆหยุดๆพักๆอะเป็นเดือนยังไม่จบเลยภาคหนึ่ง นานๆทีเล่นนะเน็ตหลุดถึงมาเล่นนะครับ ที่นี่ก็มีทหารอีกแล้ว แล้วกูจะไปเกณฑ์ประชาชนยังไงเนี่ยกูไม่อยากโดนจับไอ้สัตว์ ในเมื่อแม่งมันมีทหารนะครับเราก็จะไปเกณฑ์ โอ้โหรถ มอเตอร์ไซค์นะครับวิ่งตอนกลางคืนนะครับดังมากนะครับ แล้วก็จะไปเกณฑ์ทหารนะครับแล้วก็จะเดินการเดินไปว่าสวัสดีครับนะครับเสร็จแล้วเราก็นี่ครับฉีด นี้เข้าไปนะครับเป็น น้ำสไปซ์นะครับน้ำสไปซ์ ทุกคนชอบน้ำสไปซ์นะครับใครๆก็ชอบนะครับ เอาไอ้เหี้ยใจเย็นๆน้องชายสัตว์ หน้ามึงเหมือนใครวะ นะฮะรถนี้แล้วยกได้นะโอ้โหพลังนี่เหนือมนุษย์มนาเขานะ เอาไอ้เหี้ยติดแล้ววะทางด่วนเนาะ นะ อ้าวลุง เอารถมาฝาก เอาลุงเอารถมาฝากอ่ะ เอากลัวทำไมอ่ะ เนี่ยรถอ่ะ เมดิคอลเนี่ยเอาไปดิ เอาไป นะ นะครับแล้วเราก็ต้องรอชมความสำเร็จของเรานะครับที่มันจะตุ้ม ตั้มแน่ลุงได้รถไปแล้วนะครับลุงเขาคงจะดีใจนะครับที่เขาได้รถนะครับซึ่งรถก็ปลิวไปแล้วครับ ทำไมลุงไม่ดูแลรักษารถที่ลุงได้มาฟรีๆดีๆเลยฮะได้มาฟรีใช่ไหม มันได้มาง่ายใช่ไหม ไม่มีอะไรทำนะครับซึ่งอันนี้ก็คือตำรวจนะเราก็จะแบบยังไงอะเราก็ล็อกเป้านะล็อกดิสัตว์ ล็อกยังวะล็อกแล้วนี่ครับแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นนี้ครับแล้วก็นี่ครับแล้วก็ดิ่งมรณะครับ ปั๊ม นะครับอันนี้ก็ตั้งชื่อนะว่ามันเป็นดิ่งมรณะนะ เอาไอ้เหี้ยใจเย็นๆใจเย็น ดิ่งมรณะปั๊มเอ้ยเหี้ยไม่พังได้ไงวะ นี่เจอ คมดาบดาวตกเข้าไปสับไอ้สัตว์ไม่พังได้ไงวะขออีกทีหนึ่งดิ นะแล้วก็แบบโอ้โหฮอมาสองลำเลยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนี่ ไอ้สัตว์ใจเย็นใจเย็นกูงงนะ เอานี่ กันนี่ นี่นะฮะ เดี๋ยว ขอหน่อยฮอ ปลดล็อกเฮียไม่รู้นะครับเราจะ hijack นะ hijack ไอ้สัตว์มึงลงมานี่ไอ้สัตว์ แอนแมนเหรอ สัตว์กูขอข้ามฮอหน่อย อะไร ทำไมตอนกูไม่ cast นี่รถแม่งไม่วิ่งผ่านเลยวะทำไมพอกู cast ทันใดรถแม่งมาเต็มๆเลยสัตว์รถบรรทุกเนี่ย ช่างแม่งนะแล้วก็จะขับไปนะ ขับไปไหนดีวะ ผมใช้ท่านผู้ชมบอกนะว่าให้ขับไปทางไหนนะตอนนี้ท่านผู้ชมน่าจะบอกว่าให้ผมไปทางซ้ายงั้นผมไปทางซ้ายครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมน่าจะบอกให้ผมไปทางขวางั้นผมไปทางขวาครับทุยไอสัตว์เล่นเหี้ยเนี่ยนะครับ เล่นมาพอแล้วนะปัญญาอ่อนนะ ยิงมั่วแม่งไอสัตว์ นะ ตุ๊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  นะแล้วเราก็ลงนะเนื่องจากกูไม่ชอบอยู่บนนี้นะมันเป็นที่ที่กากมากนะ อะไรสัตว์ป้อมปืนเนาะ อะไร เอาแล้วกูยิงอะไรของกูเนี่ย โอ้ยสัตว์ พ่อมึงตาย เอาไปแดก นะครับ มันคือท่าแซ่พิฆาตนะ และนี่ก็คือท่า ไอเต่าขี้ป๊อตนะที่หดอยู่ในกระดองไม่ยอมทำอะไรนะ <coughs> เสียงผมเปลี่ยนไปไม่รู้นะเสียงผมไม่สบายนะ นี่คือ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอเคนะ ตอนนั้นเราอย่าป๊อตเลยฮะ เราต้องนี่ครับมานี่ครับแล้วใครเล็งกูวะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้สัตว์เอ้ยกูว่ากูค่อยๆหายเจ๊กเล่นดีกว่า เฮ้ยไอ้เหี้ย ตอสัตว์โดดน้ำเจอตอ นะครับ เนี่ยเราค่อยๆแบบ ปั๊บ เอ้าเพื่อนเป็นไร เพื่อนหาอะไร เพื่อนหาอะไร เพื่อนใจเย็นสิเพื่อนโถเพื่อนโถไม่น่าเลยเพื่อน นะเพื่อน โอ้ ไว้อะไรนะครับไว้อะไรแกเพื่อนคนนี้เพื่อนที่ดีนะครับที่เจอกับเราเมื่อกี้นะครับ ไว้อะไร5 วินะครับ ดอกแดกดอกแดกไป โอ้เพื่อนเพื่อนมายืนกันทำไมตรงนี้3 คนเนี่ย พ่อแม่ไม่ว่าเขามายืนทำอะไรดึกดึกดื่นดื่น ตายกันหมดอ่ะเอาเข้าไป เอาแล้ว อะไรเนี่ยเข้ามาทำไม เอาไอ้เหี้ย มึงใจเย็นๆดิมึงเอาฮะ เจ็บเปล่าเจ็บเปล่าบอกหมอสิ น่าจะไม่เจ็บนะครับน่าจะตายเลยนะ อันนี้มันอ่านว่า โปรเพลนคล้ายๆโคเคนป่าวะ ช่างแม่งนะ เกมหาสาระไม่ได้กับ caster คนนี้อยู่แล้วนะ ปัญญาอ่อนครับ ไร้สาระด้วยครับ แม่งพามเยอะด้วยครับ อันนี้เอาไอสัตว์เดี๋ยวใครบอกว่า Green Zone มันไม่มีซอมบี้วะ อันนี้ใช่ซอมบี้ป่าวะ ไอสัตว์อย่าหักหน้ากูดิ เดี๋ยวไอสัตว์ซอมบี้หวัดดีซอมบี้น้อยขอแดกเลือดหน่อย โทษนะครับโทษนะครับขอโทษจริงๆครับขอกราบขอโทษตรงนี้เลยนะครับที่บอกว่า Green Zone มันไม่มีซอมบี้เนี่ย ขอโทษจริงๆครับ มันมีประปรายนะก็ต้องขอโทษด้วยนะ และอันนี้ก็คือซอมบี้ที่ตบคนว่าวนะครับแล้วก็ตบคนปึกเอื้อคนก็ตายไป สัตว์เลือดออกดาก กระทืบเอ้าซอมบี้เนี่ยนี่คือการกระโดดแบบสเต็ปโฮนะครับ เป็นการโดดหลบซอมบี้แบบเชี่ยวชาญนะครับ เนี่ยเวลาซอมบี้มันจะมาตบเรานะครับ เราก็เชี่ยวชาญในการโดดหลบนะครับเป็น skill นะครับเป็น skill ที่แม่งปัญญาอ่อนมากนะครับแล้วอะไรเนี่ย ตอกแตกตอกแตก มาดูคลิปผมนี่ แม่งพวกคุณนี่ต้องเก่งนะถ้าไม่เก่งนี่ดูไม่ได้นะเนี่ยนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะให้เกียรติบัตรนะครับ คนดูอดทนยอดเยี่ยมนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับคลิปกูนะครับแม่งเลยเอาแล้วกูเอาไอสัตว์กูจะทีบรถ นะ นี่ก็อะไรเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นการที่ทำให้คนแม่งไม่สงสัยเรามากที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเราไป ปามันหรือไป กินมันนะแม่งคนแม่งจะสงสัยครับ ดังนั้นแม่งติดไบโอบอมแม่งเลยสัตว์ แม่งเบื่อว่ะ มันทำอะไรได้บ้างวะ นอกจากเดินเล่นเนี่ย เอาเฮ้ย มีเรื่องกันทำไมอ่ะ นะครับ ซึ่งเกม Grand Theft Auto V นี่ก็ทุยกัน ยังจะเล่นอีก ซึ่ง Prototype นี่เป็น Prototype 2 นะครับ เราก็เอาอะไรมาโชว์เลยอะ นางแมวเห็ดสดนะ อันนี้จะเป็นนางแมวเห็ดสดจริงๆเลยนะครับ เพราะมันสามารถกระโดดเป็นแมวได้นะครับ เมียวนะ เมียว แหละตาย นับภาคที่แล้วแม่งโดดไม่ได้สัตว์ภาคที่แล้ว แต่แม่งพอโดดแล้วมันแปลกๆนะ แมว นับเป็นอะไรไม่รู้ เป็น Lion King ล่ากระจงนะครับ ไม่รู้จะล่าทำไมครับ ล่ากระจงครับ เมียว นะครับ แล้วมือขวานี่เป็นดาบ ควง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 ไปนะ เนี่ยอันนี้ก็จิ้มขี้ครับ จิ้มไม่โดนใครเลยสัตว์ มีอะไรกัน อันนี้เป็นมังกี้ดีลูฟี่นะครับ เนี่ย ต้มนะครับ ช่างแม่งนะครับ ปล่อยแม่งไปนะครับ บุ้ม นะห้อยตรงเตงห้อยระยงระยะครับ นี่เป็นหุ่นเชิดนะครับ โอ้โห เอาคาดคาดคาดใจเย็นใจเย็น เออ เอามึงเห็นกูมึงตกใจปะเนี่ย เอาตกใจใช่ไหมเออดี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  แท็กซี่ อะไรครับ กูจะไปส่งมึงเองสัตว์มึงไม่ต้องไปส่งกูหรอกกูรู้ เอาไป เราก็จะมีอะไรอีกอะมีหมัดนะครับ หมัดเดอะฮักนะครับ เนี่ยหล่อมากเลยนะหมัดเดอะฮักนะครับ ตั้มนะครับ เนี่ยสามารถสร้างหนามขึ้นมาจึงนะครับ สร้างหนามครับ จึงโอ้โหเป็นหนามที่เกรียนโคตรมหาปลัยจริงๆเลยนะครับ เนี่ยครับลูกทุ่มครับตั้มแล้วก็เป็นหนามนะครับโอ้โห ตั้มนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับคลิปนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นแส้ครับ เราสามารถดึงคนมาได้โดยแส้นะครับเอ้ยน้องสาว แล้วเราก็วางนะครับมันไส้ครับเราไม่ทำผู้หญิงนะครับ ดอกแดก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  ปั๊ม ปั๊ม ทำไมมันไม่สว่างวะตอนมืดนี่แม่งมึนๆใช่ไหม นะ นี่ครับเขาหล่อจริงๆครับ ทำเป็นพระเอก MV นะครับใส่เพลงนะใส่เพลงอะ โอ้โห เนี่ยครับผู้คนต่างกลัวเขาในระยะใกล้นะครับเนื่องจากผู้คนเมืองนี้สายตาสั้นกันหมดแล้วนะ ฮะโอเคนะไปไกลตีนไป นะฮะซึ่ง Prototype 2เนี่ยก็ สามารถ เลือก skin ได้นะครับโดยการกด M นะครับ แล้วกดไปที่ เลเน็ต ไอ้ที่อ่านไม่ออกช่างแม่งนะ แล้วก็ไปที่ นี่ใช่ปะวะ แล้วก็ไปที่นี่ใช่ไหมวะ แล้วเราก็เลือกเอาครับ เนี่ยอันนี้เป็น อันนี้เป็น skin ปกติไอสัตว์อันนี้เป็น skin ปกตินะเป็นอีเจมฮาร์เลอร์ช่างแม่งนะครับ ไอ้ที่นี่ก็เป็น ซอมบี้ของน้องเจมเขานะครับ นี่ก็เป็นน้องเจมตอนที่โดนเอาไปทดลองนะครับ นี่ก็เป็นน้องเจมตอนเขายังเป็นทหารนะครับดันพื้นนี่เป็นพันนะครับ แล้วนี่เป็นร่างเกาะของน้องเจมนะครับ นี่เป็นเกาะของอเล็กเมอร์เซอร์นะครับ ส่วนนี้เป็นอเล็กเมอร์เซอร์ซึ่งกูยังไม่ปลดล็อกเลยนะกูอยากได้มากๆเลยนะครับกูจะไปปลดล็อกซอมบี้นะครับซอมบี้อเล็กเมอร์เซอร์ซึ่งวันนี้เราก็จะมา ใช้ นี่กัน ใช้ร่างเต่าของอเล็กเมอร์เซอร์นะครับซึ่งเล็กไม่เล็กนี่ไปดูกันในเกมเอาเองเลยนะ เนี่ยครับเล็กมากเลยครับไอสัตว์อย่างป๊อตเลยครับ ไม่เท่นะภาคหนึ่งผมว่าเท่กว่านะ ก็แล้วแต่นะ นี่ ชิม นี่มันยังไงไม่รู้นะ อ้าวไอ คุณลุงครับ ทำไมคุณลุงไม่โดนมีดบาดครับ บอกผมหน่อยครับ อ๋อทำบุญมาดีใช่ไหม เอาด่ากูขี้อีกไอ้สัตว์นี่มึงเอาไปจิ้มขี้ไป สับแล้วไงต่อสับแล้วคือแม่งศพแม่งหายไปเลยนะแม่ง โอ้กราฟิกนี่สุดยอดจริงๆนะแล้วก็ลุกกันหมดเลยนะแล้วก็ใครเห็นกู ไอ้สัตว์กูขอบวกหน่อยดิไอ้สัตว์ให้มันได้บูบูหน่อยเอ้าไอ้เหี้ยแล้วมาบวกไหนเนี่ย สัตว์ทำไมต้องมีสะพานหัวดอนี่มาอยู่ตรงนี้ด้วย อะไร อยากบู๊ ไอ้สัตว์ ไม่น่ามาเมืองนี้เลยนะน่าไปอยู่เมืองนู้นนะเมืองนู้นแม่งมีโกไลแอดกับฮันเตอร์นะประปรายนะโดดไปโดดมาคอยตามล่ากูนะ ซึ่งเมืองนี้แม่งก็ไม่มีใครมาสู้กับกูได้เลยแม่ง ไป เราจะวิ่ง300เมตรชายครับ งงดิสัตว์งง เอาเฮ้ยเดี๋ยว แล้วรถบรรทุกมันก็มาขนหินกันตอนนี้นะ อ้าว อะไรวะ กวนไม่ออกนะช่างแม่งนะกูโง่ภาษาอังกฤษนะมึงก็รู้นะ เอ้ามึงมองอะไรกันนะ ครับ มันจะเล็งยิงกูอีก มันไส้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะมันก็ ยังไงขอลานะขอลาจาก ไปเพียงเท่านี้นะสำหรับ Prototype นะ Prototype 2 นะครับ โอเค นะ ไอ้ที่นี่ก็อะไรของแม่งไม่รู้ นี่ โอ้โห เอาแล้วมึงทำไมเนี่ยฮะ กูบอกกูจะลาแล้ว มึงไม่ให้กูลาเหรอ กูจะไปนอน กูจะไปนอน เอ้าแล้วมึงลงมากันเต็มเลยไอ้เหี้ย เอาไปเถอะ ร่อนนะเราก็ร่อนนะ เราก็เดินเท่ๆแต่ไม่มีคนใส่ครับไม่มีครับ ไอ้เหี้ยนี่หน้าเหมือนWalking Dead อะพี่ชายของไอที่มันใช้หน้าไม้อะ มันชื่อเหี้ยอะไรวะ ช่างแม่งครับกูไม่ได้ดู Walking Dead นะครับ เอาเฮ้ยเอามีเรื่องเอาทำไม อ่ะ ทำไมอ่ะไอสัตว์จบคลิปดิไอสัตว์ก็ต้องขอลาจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและการ Xxenon นะครับโอ้โหระเบิดพลังสุดยอดเลยสวัสดีครับขอบคุณครับ
Could have been a little bit wiser. Should have been a millionaire. Could have held you a whole lot tighter.